สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสิ่งลี้ลับค่ะ คืนนี้เรามีเรื่องตึกร้างข้างทางกับชายขายผลไม้มาฝากกันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องเล่าที่เอ่อค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะ เกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่เขาทำธุรกิจซื้อขายบ้านเก่าตึกเก่า เอามาปรับปรุงขายต่อ แล้วทีนี้ดันไปเจอดีกับตึกแถวหลังหนึ่งเข้า
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของน้องฝ้าย คือตอนนั้นน้องฝ้ายอายุประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปี ครอบครัวเขาก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่แหละค่ะ ซื้อตึกซื้อบ้านเก่าๆในจังหวัดทางภาคอีสาน มาปรับปรุงแล้วก็ขาย
อืมครับ แล้วปกติเนี่ยน้องฝ้ายกับคุณแม่เขาจะไม่ได้อยู่ที่บ้านเกิดประจำหรอก แต่ว่าช่วงนั้นน่ะมันมีความจำเป็นต้องย้ายกลับไป
อ๋อ ต้องกลับไปดูแลคุณยาย
ใช่ครับ กลับไปอยู่บ้านคุณยายที่อำเภอบ้านเกิด เพราะคุณยายแก่มากแล้ว
ค่ะ พอย้ายกลับไปเนี่ยน้องฝ้ายก็เลยเริ่มสังเกตเห็นเอ่อตึกแถวร้างๆชุดหนึ่งแถวนั้น
ครับ เป็นตึกสามคูหาสร้างติดกันเลย
สภาพนี่คือเหมือนสร้างเสร็จแต่ยังไม่ได้ตกแต่งไม่ได้ทาสีดูเก่า
ใช่ เก่าพอสมควร แต่ว่าทำเลตรงนั้นน่ะ มันกำลังเริ่มเจริญนะ เริ่มมีคนมาอยู่เยอะขึ้น
ๆแต่ที่มันสะดุดตาก็คือห้องริมสุดนะคะมีป้ายไม้เก่าๆเขียนว่าขายติดอยู่
สภาพก็อย่างที่เห็น คือเก่า ไม่ปูกระเบื้อง ไม่ทาสีอะไรเลย
แต่แปลกนะคะ
แปลกตรงไหนครับ
คือตึกแถวแถวนั้นส่วนใหญ่มีแค่สองชั้นไงคะ
อ๋อครับ
แต่ห้องเนี้ยห้องที่ติดป้ายขายเนี่ยมีสามชั้น
อ้าว มีสามชั้นห้องเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ เหมือนเขาต่อเติมชั้นสามขึ้นไปเฉพาะห้องนี้ห้องเดียวเลย
อ่าฮะ ด้วยความที่ครอบครัวทำธุรกิจนี้อยู่แล้ว น้องฝ้ายก็เลยสนใจสิ
ก็เลยลองโทรไปตามเบอร์ที่ให้ไว้ค่ะ ปรากฏว่าเจ้าของเขาบอกขายไม่แพงเลย
คงเพราะสภาพมันเก่ามากแล้วละมั้ง
น่าจะอย่างนั้นค่ะ น้องฝ้ายกับคุณแม่ก็เลยตัดสินใจซื้อเก็บไว้ก่อน
พอได้กุญแจมาก็ต้องเข้าไปสำรวจหน่อยละ
ค่ะ เข้าไปดูข้างในสภาพก็เก่าเหมือนข้างนอกเลย ชั้นล่างก็โล่งๆ พื้นปูนเปลือยๆ
ครับ มีบันไดวนเหล็กอยู่ทางซ้ายมือ พาขึ้นชั้นสอง ใต้บันไดก็มีห้องน้ำเล็กๆ ห้องหนึ่ง
พอขึ้นไปชั้นสองก็เจอเหมือนเป็นห้องนอนนะคะ แต่กั้นผนังด้วยไม้อัดแบบง่ายๆเลย
อืม
มีหน้าต่างบานกลีดด้านหน้า แล้วก็มีบันไดเหล็กอีกอันหนึ่ง
บันไดอีกอัน
ใช่ค่ะ พาดขึ้นไปชั้นสาม ดูแล้วไม่น่าใช่โครงสร้างเดิม น่าจะทำเสริมขึ้นไปทีหลัง
อ๋อ ที่ทำให้มันมีสามชั้นนี่เอง
ใช่ค่ะ
และชั้นสามเป็นไง
น้องฝ้ายก็ลองปีนขึ้นไปดูค่ะ ก็เป็นห้องโล่งๆเหมือนกัน ไม่ใหญ่มาก มีประตูไม้เก่าๆปิดอยู่
แค่นั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ดูรวมๆแล้วคือ ถ้าจะให้คนอยู่หรือขายต่อเนี่ย ต้องลงเงินรีโนเวทอีกเยอะเลย
อืม ตอนแรกก็เลยยังไม่ได้คิดจะทำอะไร กะรอช่างว่างก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ รอญาติญาติที่เป็นช่างว่างก่อนค่อยมาทำแต่ระหว่างนั้นคุณแม่ก็เสนอว่า เอ๊ะ ลองติดป้ายให้เช่าดูก่อนไหม
อ๋อ เผื่อมีคนสนใจเช่าสภาพเดิม
ใช่ค่ะ จะได้มีรายได้เข้ามาบ้าง
ๆ แล้วมีคนเช่าเหรอครับ สภาพแบบนั้น
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ พอติดป้ายไปแค่วันเดียว มีคนโทรเข้ามาเลย
เร็วขนาดนั้นเลยครับ
ค่ะ เป็นเสียงผู้ชายสูงวัยหน่อยชื่อลุงเข้ม
ลุงเข้ม
แกบอกว่าเห็นป้ายเช่า แกเป็นคนขายผลไม้รถพ่วงข้าง ขับขายอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
อ๋อ คนแถวนั้นเอง
เห็นตึกว่างอยู่ ก็เลยอยากจะขอเช่า ขอราคาถูกๆหน่อย แกบอกสภาพแบบนี้ แกอยู่ได้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
เออก็ดีเหมือนกันนะ เจ้าของยังไม่พร้อมปรับปรุง
ใช่ค่ะ น้องฝ้ายกับแม่ก็คิดว่าเออ เข้าท่าดี ก็เลยตกลงให้ลุงเข้มเช่า ราคาไม่แพง
ลุงเข้มแกก็ดีใจ ย้ายเข้ามาอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยรุ่นอีกคนหนึ่ง รวมเป็นสามคน
ค่ะ คนแถวนั้นก็จะรู้จักลุงเข้มดีนะคะ เพราะแกขับรถขายผลไม้ผ่านทุกวัน
แต่ลักษณะแกนี่ เอ่อ ดูภายนอกเหมือนจะดุดุหน่อย เสียงดังผงผาง พูดจาแบบ เอ่อ ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่
คนรอบข้าง ลูกค้า ลูกเมียก็จะเกรงใจแกหน่อย
แต่หลายคนก็บอกว่าจริง ๆ แกใจดีนะ แค่พูดจาไม่เพราะ
อืม ช่วงแรกที่ลุงเข้มย้ายมาอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแรก ก็ดูปกติดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ก็ราบรื่นดี
น้องฝ้ายแวะไปดูบ้างบางทีก็เห็นครอบครัวแกอยู่กันปกติดี
แต่พอเวลาผ่านไปเป็นปีเท่านั้นแหละ เริ่มมีสัญญาณไม่ดีละ
ยังไงคะ
ลุงเข้มเริ่มมีปัญหาเรื่องค่าเช่าไง เริ่มจ่ายช้าจ่ายไม่ครบ
อ๋อ เริ่มค้างค่าเช่า
ใช่ น้องฝ้ายกับแม่ก็เห็นใจนะ รู้ว่าแกหาเงินคนเดียว เลี้ยงทั้งบ้าน ก็ผ่อนผันให้ไม่ได้ทวงอะไรมาก
แต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่นั้นสิคะ
ครับ มันมีเรื่องอื่นอีก เริ่มมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับลุงเข้มลอยมาเข้าหูบ่อยขึ้น
ได้ยินจากใครคะ
จากป้าดาวเพื่อนคุณแม่ที่อยู่บ้านใกล้ๆตึกเช่านั่นแหละ เล่าว่าพักหลังๆเนี่ย ลุงเข้มอารมณ์ร้อนผิดปกติเลย
ทะเลาะกับคนอื่นเหรอ
ใช่ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนในตลาดบ่อยมาก บางทีถึงขั้นต้องไปโรงพักก็มี
โห ขนาดนั้นเลย
แถมยังได้ยินเสียงลุงเข้มทะเลาะกับเมียกับลูกสาว เสียงดังออกมานอกบ้านแทบทุกคืน
แล้วค่าเช่าล่ะคะ
ก็เริ่มค้างนานขึ้น นานขึ้น ชีวิตแกเหมือนจะดิ่งลงเรื่อยๆเลย
อืม ฟังดูแย่จังเลยนะคะ
ครับ เรื่องมันมาถึงจุดแตกหักในคืนหนึ่ง คืนนั้นเนี่ยบังเอิญคุณแม่น้องฝ้ายต้องไปกรุงเทพคดี
อ้าว ไปทำไมคะ
มีธุระเรื่องเอกสารซื้อขายบ้านอีกหลัง ทำให้น้องฝ้ายต้องอยู่บ้านกับคุณยายกันแค่สองคน
ค่ะ คืนนั้นน้องฝ้ายก็เข้านอนปกติ แต่แล้วประมาณตีหนึ่งเกือบเกือบตีสอง
ดึกเลยนะนั่น
มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหลายครั้งติดติดกันเลยค่ะ จนสะดุ้งตื่นงัวเงียรับสาย
ใครโทรมา
ป้าดาวค่ะ เพื่อนคุณแม่นั่นแหละ
โทรมาดึกดึกดื่นดื่นๆต้องมีเรื่องแน่
ค่ะป้าดาวโทรมาเสียงตื่นตระหนกมาก บอกว่าฝ้ายฝ้ายเอ้ย แย่แล้วลูกรีบมาที่ตึกเช่าเร็ว มีคนผูกคอตายที่บ้านเช่าของฝ้าย
ๆ เฮ้ย ผูกคอตาย
น้องฝ้ายได้ยินนี่คือช็อกเลย ตัวชาวาบทำอะไรไม่ถูก
ก็ต้องตกใจสิครับ อยู่ๆมีคนมาบอกแบบนี้
รีบปลุกคุณยายแล้วก็โทรหาคุณแม่ทันที คุณแม่ก็ตกใจ แต่ก็ตั้งสติ บอกให้น้องฝ้ายรีบไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
ครับครับ ต้องไปดูให้เห็นกับตา
น้องฝ้ายกับคุณยายก็เลยรีบขับรถไปที่ตึกแถวที่เกิดเหตุ
พอไปถึงสภาพเป็นไงบ้างครับ
ก็เห็นรถตำรวจ รถกู้ภัยจอดอยู่หน้าตึกไฟวับวับวับ ชาวบ้านก็ออกมายืนมุงดูกัน
อืม
น้องฝ้ายก็รีบเดินเข้าไปแจ้งตำรวจว่าเป็นเจ้าของตึก
ครับ แล้วตำรวจว่าไง
ตำรวจนายหนึ่งก็เดินมาคุยค่ะ บอกว่าผู้เสียชีวิตคือลุงเข้ม คนเช่า
ใช่จริง ๆ ด้วย
แล้วตำรวจก็บอกว่า รบกวนคุณเจ้าของบ้านช่วยขึ้นไปดูศพข้างบนกับเราหน่อยได้ไหมครับ พอดีทางเรายังนำศพลงมาไม่ได้มันติดปัญหาบางอย่าง
ฮะ ให้เจ้าของบ้านขึ้นไปดูศพเนี่ยนะ
น้องฝ้ายก็ตกใจสิคะ ถามกลับไปว่าต้องขึ้นไปด้วยหรอคะหนูไม่กล้า
ใครจะกล้าล่ะครับ
แต่ตำรวจก็ยืนยันว่าจำเป็นต้องให้เจ้าของบ้านขึ้นไปดูจุดเกิดเหตุ น้องฝ้ายเลยโทรหาแม่อีกรอบ
แล้วคุณแม่ว่าไง
คุณแม่ก็พยายามพูดเสียงเข้มแข็งค่ะ บอกว่าขึ้นไปเถอะลูก ไปดูให้เห็นกับตาว่าเขาเป็นอะไรตรงไหน เราจะได้ทำบุญให้เขาถูกที่
อืม ก็มีเหตุผลนะ
สุดท้ายน้องฝ้ายก็เลยต้องเอ่อจำใจเดินตามตำรวจขึ้นบันไดวนไป
ใจคงเต้นตุบๆเลยนะนั่น
ค่ะ หัวใจเต้นแรงมาก พอถึงชั้นสองตำรวจก็ชี้ไปที่ประตูห้องนอนที่กั้นด้วยไม้อัดนั่นแหละ ซึ่งมันปิดสนิทอยู่
ครับ
แล้วบอกให้น้องฝ้ายลองเปิดประตูดูเอง
ให้เปิดเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ น้องฝ้ายก็สูดหายใจลึก รวบรวมความกล้าทั้งหมด ค่อยๆผลักประตูเข้าไป
แล้วก็เจอ
เชือกไนล่อนหลายเส้นเลย โยงพันกันไปมามั่วไปหมดเลย
หลายเส้นเลยเหรอ
ค่ะ เส้นหนึ่งโยงกับตะปูที่ผนัง อีกเส้นไปพันกับแกนพัดลมเพดานเก่าๆ อีกเส้นก็เกี่ยวกับขอบมุ้งลวดหน้าต่าง
โห ทำไมซับซ้อนขนาดนั้น
แล้วปลายเชือกทุกเส้นก็มารวมกันมัดเป็นปมใหญ่ ผูกที่คอแก แล้วร่างก็ห้อยต่องแต่งลงมา
แล้วที่สยองคือ
ห้อยลงมาตรงหน้าประตูพอดิบพอดีเลยค่ะ
เหมือนจงใจให้คนเปิดประตูมาเจอหน้าเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ เหมือนตั้งใจเลย น้องฝ้ายเห็นภาพนั้นก็กรีดร้องสุดเสียง สติแตกวิ่งหน้าตาตื่นกลับลงมาชั้นล่างทันที
ไม่ไหวจริง ๆ ภาพแบบนั้น
ตัวสั่นพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ มันสยองติดตามาก
ตอนนั้นตำรวจกู้ภัยก็ยังเข้าไปจัดการศพได้เต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะลักษณะการผูกคอมันดูซับซ้อนผิดปกติ นั่งรอกันอยู่ข้างล่างค่ะ เห็นภรรยากับลูกสาวลุงเข้มนั่งร้องไห้กอดกันอยู่มุมตึก
ตำรวจก็เข้าไปสอบถามเขาใช่ไหม
ค่ะ เขาก็เล่าทั้งน้ำตาว่า ตอนหัวค่ำลุงเข้มบ่นเหนื่อย อยากให้ขึ้นไปนอนด้วย แต่ตอนนั้นทั้งเมียทั้งลูกก็เพลีย แล้วก็ยังเคืองเคืองกลัวกลัวลุงอยู่
จากเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อย
ใช่ค่ะ เลยไม่มีใครสนใจขึ้นไป แกคงน้อยใจมาก เดินเงียบๆขึ้นไปคนเดียว
ๆ อืม แล้วไงต่อ
จนประมาณเที่ยงคืนกว่า ภรรยาเริ่มเอะใจว่าทำไมเงียบผิดปกติไม่ลงมาเลย ก็เลยตามขึ้นไปดู
พอเปิดประตูเข้าไปก็
ก็เจอว่าผูกคอตายไปแล้ว
<sighs> น่าสงสารเหมือนกันนะ
รอกันนานมากค่ะ จนเกือบตีห้าทีมแพทย์ถึงจะมาถึง
ครับ พอหมอมากู้ภัยก็เตรียมขึ้นไปเอาศพลงมาอีกครั้ง
ก็ได้ยินเสียงคนกลุ่มใหญ่เดินขึ้นบันไดไป เสียงเปิดประตูห้องดังลั่นอีกครั้ง
แล้วก็
วินาทีต่อมามีเสียงตะโกนหัวเวกด้วยความตกใจดังลั่นมาจากข้างบนเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอีก
ทั้งหมอทั้งกู้ภัยวิ่งหน้าตาตื่นเบียดกันลงบันไดมาแทบไม่ทัน
อะไรกัน ทำไมตกใจขนาดนั้น
ทุกคนข้างล่างก็งง พอได้สติกู้ภัยคนหนึ่งก็เล่าเสียงสั่นๆเลยว่า
ว่า
ตอนที่หมอกำลังจะเข้าไปใกล้ๆศพเพื่อแกะเชือก หมอเห็นว่าศพยิ้มค่ะ
ฮะ ศพยิ้ม เป็นไปได้ไง
ใช่ค่ะ ศพของลุงเข้มที่ห้อยอยู่ อยู่ๆก็ยิ้มแสยะให้หมอ
โอ้ย ขนลุกเลย
ทุกคนที่เห็นนี่ขนลุกซู่สติกระเจิงวิ่งหนีลงมากันหมดเลยค่ะ
โอ้โห นี่มันหลอนซ้ำซ้อนจริงๆ ตอนเจอก็น่ากลัวแล้วนี่ยังมายิ้มอีก
สุดท้ายต้องรอจนตั้งสติกันได้ รอจนฟ้าสว่างประมาณแปดโมงเช้าเลยค่ะ
ถึงจะกล้าขึ้นไปจัดการเอาศพลงมาได้สำเร็จ
โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ครับ หลังจากเจ้าหน้าที่เอาศพไปแล้ว ภรรยากับลูกสาวลุงเข้มก็ไม่รอช้าเลย
ย้ายออกทันทีเลยสิคะ
ใช่ รีบเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็น ย้ายออกทันที มากราบลาขอโทษน้องฝ้ายกับคุณแม่
อืม
บอกว่าจะพยายามหาเงินค่าเช่าที่ค้างมาคืนให้ แต่ยังไงก็ไม่กลับมาอยู่นี่อีกแล้ว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกเด็ดขาด
เขากลัวมาก
กลัวสิครับ ขนาดตอนมีชีวิตยังดุขนาดนั้น เป็นผีจะน่ากลัวขนาดไหน
ก็จริงค่ะ แล้วน้องฝ้ายกับแม่ล่ะคะทำยังไงต่อ
พอเขาย้ายออกไปหมดแล้ว น้องฝ้ายกับแม่ก็ตัดสินใจกลับเข้าไปดูสภาพตึกอีกครั้ง
เข้าไปในห้องนั้นเหรอคะ
ครับ พอเปิดประตูเข้าไป เชือกไนล่อนหลายเส้นที่ใช้ผูกคอ ก็ยังห้อยระยงระยางอยู่แบบนั้นเลย
อือหือ ไม่เก็บออกไปเหรอ
ยังเลยครับ มีคราบเลือดคราบน้ำเหลืองแห้งๆติดอยู่บางจุด แล้วก็มีกลิ่นคาวกลิ่นอับแปลกๆคลุ้งไปหมด
บรรยากาศคงวังเวงน่าดูเลย
ครับ คุณแม่เห็นสภาพแล้วก็บอกว่า ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แน่ๆ ต้องทำบุญใหญ่ให้บ้านหลังนี้ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ลุงเข้มด้วย
ก็เลยไปนิมนต์พระมาทำพิธี
ใช่ครับ ไปวัดใกล้ๆนิมนต์พระมาห้ารูป พร้อมลูกศิษย์วัดอีกสองสามคน มาช่วยทำพิธีในวันรุ่งขึ้นเลย
ทำพิธีกันยังไงบ้างคะ
พระท่านก็มาตั้งอาสนะสวดมนต์กันที่ชั้นล่าง แล้วหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เรียกน้องฝ้ายไปหา
เรียกน้องฝ้ายทำไมคะ
เอาสายสิญจน์ม้วนหนึ่งส่งให้ บอกให้น้องฝ้ายเป็นคนถือขึ้นไปชั้นสองเพราะถือว่าเป็นคนแรกที่พบศพ ให้ลูกศิษย์วัดตามขึ้นไปช่วยด้วย
โห ต้องขึ้นไปอีกเหรอ
ครับ พอขึ้นไปถึงห้องนั้น ก็ต้องเอาสายสิญจน์ไปพันรอบๆเชือกที่ยังห้อยอยู่ พันตามจุดต่างๆ ที่ลุงเข้มใช้ผูกโยง
พันกับผนังกับพัดลม
ใช่ แล้วก็โยงปลายสายสิญจน์กลับลงมาให้หลวงพ่อข้างล่าง
แล้วหลวงพ่อก็เริ่มสวด
ครับ สวดบทสวดบางอย่าง แล้วก็ให้สัญญาณลูกศิษย์วัด ใช้มีดตัดเชือกเส้นนั้นลงมา แล้วก็ทำพิธีสวดถอน สวดสะเดาะเคราะห์ ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไป
นอกจากสวดมนต์มีทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ หลวงพ่อให้เตรียมกระทงหน้าวัวด้วย
กระทงหน้าวัวคืออะไรคะ
เป็นกระทงใบตองเย็บเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆ ข้างในใส่เครื่องเซ่นพวกข้าว ของคาว ของหวาน หมากพลู บุหรี่ เตรียมไว้สามกระทง
เอาไปวางไว้ตรงไหนบ้างคะ
กระทงแรกวางหน้าประตูบ้านชั้นล่าง สอง วางตรงบันไดวนขึ้นชั้นสอง และกระทงสุดท้าย วางในห้องนอนตรงจุดที่ผูกคอตายเลย
อ๋อ วางตามจุดสำคัญสำคัญ
ใช่ครับ พอสวดเสร็จ หลวงพ่อก็บอกถึงขั้นตอนสำคัญ คือการเชิญวิญญาณออกจากบ้าน
เชิญยังไงคะ
ท่านให้น้องฝ้าย คุณแม่ แล้วก็ลูกศิษย์วัดอีกคน ไปยืนประจำที่กระทงแต่ละจุด พอนับถึงสามหลวงพ่อให้สัญญาณ ทุกคนต้องก้มลงหยิบกระทงตัวเองขึ้นมาพร้อมกัน แล้วเดินตรงออกมานอกบ้านทันที
มีข้อห้ามไหมคะ
มีข้อห้ามสำคัญเลย คือ ห้ามหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร รู้สึกอะไร ห้ามหันกลับไปมอง ให้เดินหน้าอย่างเดียว
โห น่ากลัวจัง
แล้วก็นำกระทงทั้งสามใบไปวางไว้บนท้ายรถกระบะ ที่ญาติผู้ชายของน้องฝ้ายเตรียมขับมารอหน้าบ้าน
แล้วยังไงต่อคะ
พอวางกระทงเสร็จ หลวงพ่อก็บอกให้ทุกคนกลับเข้าบ้านไป ส่วนท่านเองก็ขึ้นไปนั่งบนรถกระบะคันนั้น
ไปกับใครคะ
ไปกับญาติผู้ชายที่เป็นคนขับรถ ไปกันแค่สองคน หลวงพ่อบอกว่าจะนำดวงวิญญาณไปปล่อยในที่ที่เหมาะสม แต่ไม่บอกว่าที่ไหน กลัววิญญาณจำทางกลับมาได้
แล้วรถก็ขับออกไป
ครับประมาณชั่วโมงกว่าๆรถกระบะก็ขับกลับมาส่งหลวงพ่อที่หน้าบ้าน
หลวงพ่อว่าไงบ้างคะ
ท่านลงจากรถแล้วก็บอกน้องฝ้ายกับแม่ว่า จัดการให้เรียบร้อยระดับหนึ่งแล้วนะ อุทิศส่วนกุศลให้เขาเยอะๆ
ค่ะ
แต่ก่อนกลับวัด ท่านก็หันไปกำชับญาติที่ขับรถกระบะ ด้วยน้ำเสียงจริงจังเลยว่า เองอย่าลืมเอารถไปล้างซะล่ะสำคัญนะ
เอารถไปล้างทำไมเหรอคะ
อันนี้แหละครับที่เป็นเรื่องต่อมา นึกว่าจะจบแล้วใช่ไหม
นึกว่าจบแล้วค่ะ
เปล่าเลย เช้าวันต่อมา ญาติผู้ชายคนที่ขับรถกระบะเมื่อวาน รีบมาหาน้องฝ้ายกับแม่ที่บ้านแต่เช้าเลย หน้าตาดูอิดโรย กระวนกระวายผิดปกติ
เป็นอะไรคะ
พอมาถึงเขาก็เล่าว่าเมื่อคืนหลังจากกลับจากทำพิธี เขานอนหลับไป แต่พอตกดึกรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับหน้าอก เหมือนมีคนมาเหยียบแล้วก็กระทืบย้ำๆแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเจ็บหายใจไม่ออก
โห แล้วเจอใครไหมคะ
พอสะดุ้งตื่นก็ไม่เจอใคร แต่พอเปิดไฟดูหน้าอกตัวเอง เป็นรอยช้ำแดงๆจ้ำๆเขาถอดเสื้อให้ดูเลย เห็นเป็นรอยเหมือนรอยส้นเท้าเล็กๆ จริง
น่ากลัวมาก แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ๆ ยังไม่หมดครับ เขาบอกว่าหลังจากนั้นก็ฝันร้ายต่อ ฝันเห็นลุงเข้มมายืนอยู่ปลายเตียง หน้าตาทะมึงทึง พูดกับเขาว่า มึงพากูกลับมาส่งที่เดิมด้วยสิ พากูกลับบ้าน
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ
คุณแม่น้องฝ้ายฟังจบก็ขมวดคิ้ว ถามทันทีเลย แล้วเมื่อวานตอนหลวงพ่อลงจากรถ ท่านบอกให้เองเอารถไปล้าง แล้วเองได้เอาไปล้างหรือยัง
แล้วเขาได้ล้างไหมคะ
ญาติคนนั้นก็ทำหน้าเจื่อนเจือนตอบว่า ยังเลยครับ พอดีหิวข้าว เลยแวะไปกินข้าวก่อนกะว่าเดี๋ยวค่อยล้าง แล้วก็ลืมไปเลยครับ
อ้าว สวยแล้วสิคะ
คุณแม่ร้องเสียงหลงเลย อ้าว หลวงพ่ออุตส่าห์เตือนแล้วทำไมไม่เชื่อท่าน กลายเป็นว่าการที่ไม่ล้างรถอาจจะทำให้วิญญาณลุงเข้มยังติดอยู่กับรถ หรือหาทางกลับมาได้
เรื่องยังไม่จบไม่ง่ายแค่นั้นแน่
ใช่ครับ ข่าวเรื่องลุงเข้มผูกคอตายก็เริ่มกระจายไปทั่วตลาดแล้ว แม่ค้าแถวนั้นก็เริ่มซุบซิบกัน โดยไม่รู้ว่าน้องฝ้ายเป็นเจ้าของตึก
ๆ พูดว่าอะไรกันบ้างคะ
ก็พูดกันว่า โห ลุงเข้ม ตอนอยู่ก็ดุจะตาย ตายแบบนี้ต้องเฮี้ยนมากแน่ๆ น่าสงสารคนที่อยู่ห้องข้างๆจังเลย คงอยู่ไม่ได้แน่
อ๋อ ห้องข้างๆตึกมันมีสามคูหาติดกันนี่คะ
ๆ ใช่ น้องฝ้ายได้ยินแม่ค้าพูดถึงห้องข้างๆ ก็ฉุกคิดขึ้นมา เออ จริงสิ ห้องกลางมีคนเช่าอยู่นี่นา ลืมไปเลย
ใครเช่าอยู่คะ
เป็นผู้ชายวัยรุ่นหน่อย ท่าทางติสติส เป็นช่างสักลายด้วย ช่างตัดผมด้วย เปิดร้านเล็กๆอยู่คนเดียว
น้องฝ้ายก็เลยไปคุยกับเขา
ครับ เดินไปเคาะประตูเรียก แนะนำตัวว่าเป็นเจ้าของตึกห้องริม แล้วก็ถามว่าอยู่ได้ไหม มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
แล้วเขาว่าไหมคะ
ช่างศักก็ทำหน้าเหนื่อยๆ บอกว่า เอาจริงๆนะพี่ ผมก็ไม่ได้กลัวผีอะไรหรอก แต่สองสามคืนที่ผ่านมานี่โคตรรำคาญเลยพี่ ผมนอนในห้องนอนตัวเองไม่ได้เลย ต้องหนีลงไปนอนโซฟาข้างล่างตลอด
รำคาญอะไรเหรอคะ
เขาเล่าว่าตั้งแต่คืนที่ลุงเข้มเสีย พอตกกลางคืนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องข้างๆตลอดเลย
เสียงอะไรบ้างคะ
ทั้งเสียงเหมือนคนเดินลงส้นเท้าตึงๆ เสียงเหมือนมีอะไรช็อตดังจีจีจีตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงเหมือนคนหายใจไม่ออก ดังอึกอึกอักอักเป็นระยะระยะ
โอ้แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะ
แต่ที่หนักสุดที่ทำให้เขานอนไม่ได้เลยคือ บางคืนจะได้ยินเสียงดัง ตุ่ม ตุ่ม เหมือนมีคนมากระทืบผนัง หรือเอาอะไรหนักๆมาถีบผนังห้องนอนเขา
ผนังด้านไหนคะ
ผนังด้านหัวนอนของเขา ซึ่งมันเป็นผนังเดียวกันกับห้องนอนลุงเข้มพอดี เสียงมันดังจนสะเทือน นอนไม่ได้เลย
อืม ก็สมควรจะรำคาญอยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่แค่ช่างสักคนเดียวนะที่เจอ ยังมีป้าคนหนึ่งที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามถนน แกก็เล่าให้น้องฝ้ายฟัง
ป้าแกเห็นอะไรคะ
สองสามคืนที่ผ่านมา ช่วงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเหมือนกัน แกมองไปที่ตึกของลุงเข้ม เห็นเป็นเงาดำๆวิ่งไปวิ่งมาระหว่างหน้าต่างชั้นสองกับช่องลมชั้นสาม
วิ่งขึ้นวิ่งลงเหรอคะ
ใช่ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อย่างนั้น เห็นแบบนี้ติดกันหลายคืนแล้ว
โอ้โห นี่มันเฮี้ยนของจริงเลยนะคะเนี่ย
พอเจอเรื่องหลอนๆทีขนาดนี้ ทั้งจากญาติ ทั้งจากเพื่อนบ้าน คุณแม่น้องฝ้ายก็ตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้ว ทำบุญกับพระแถวบ้านคงเอาไม่อยู่
ต้องหาผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
ใช่ สงสัยวิญญาณลุงเข้มจะเฮี้ยนมากจริงๆ ต้องไปหาคนที่เก่งเรื่องพวกนี้โดยตรงมาช่วย
แล้วไปหาใครคะ
คุณแม่ก็ไปสืบเสาะหาข้อมูลจนได้ลายแทงว่ามีปู่ศิลป์เป็นหมอธรรมหรือหมอผีที่เก่งมากๆอยู่ต่างจังหวัด
อายุเยอะไหมคะ
เก้าสิบ กว่าปีแล้ว แต่ยังแข็งแรงแล้วก็มีชื่อเสียงเรื่องปราบผีมากคนนับถือเยอะ
ก็เลยตัดสินใจไปหาปู่ศิลป์
ใช่ครับ ขับรถข้ามจังหวัดไปหาปู่ศิลป์ทันที
พอไปถึงตำหนักปู่ศิลป์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีคนมารอคิวอยู่พอสมควร บรรยากาศดูคลังขังหน่อย ระหว่างรอก็ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวน หรือเสียงสวดทำพิธีดังแว่วออกมาเป็นระยะระยะ
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
จนกระทั่งถึงคิวของน้องฝ้ายกับคุณแม่
ค่ะ
พอน้องฝ้ายกำลังจะก้าวเท้าข้ามธรณีประตูเข้าไปในห้องทำพิธีเท่านั้นแหละ ปู่ศิลป์ที่นั่งหลับตาบริกรรมอยู่ ก็ลืมตาโพลงขึ้นมา
แล้วก็
ชี้มาที่น้องฝ้าย พูดเสียงดังฟังชัดเลย ตูบอกมึงเลยนะไอ้หนู มันยังไม่ไปไหนหรอก
โห ทักแรงมาก
ศพมันครั้งแรกน่ะ สายตาที่มึงมองมัน มันมีความรู้สึกดูแคลน สมเพชเวทนาในสิ่งที่มันทำ มันรับรู้ได้ มันเลยไม่พอใจมึง มันถึงอาฆาตไม่ยอมไปไหนง่าย
หา จริงเหรอคะ แต่โนฝ้ายบอกว่าตอนนั้นตกใจกลัวนี่นา
ๆ ใช่ น้องฝ้ายก็งงมาก รีบยกมือไหว้ปฏิเสธ บอกปู่ศิลป์ไปว่า ไม่ใช่นะคะปู่ ตอนนั้นหนูตกใจกลัวมากจนแทบไม่มีสติ ไม่ได้คิดจะไปดูถูกอะไรลุงแกเลยจริง ๆ ค่ะ
แล้วปู่สินว่าไงคะ
ปู่สินก็พยักหน้าหงึกๆบอก เออเออไม่เป็นไร เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวปู่จะไปจัดการให้เองที่บ้านของมึง นัดมาเลย จะให้ไปวันไหน
อ๋อ ปู่จะมาจัดการให้ที่บ้านเลย
ใช่ครับ น้องฝ้ายกับแม่ก็ดีใจ รีบนัดวันรุ่งขึ้นช่วงบ่ายๆ ปู่สินก็บอก ไม่ต้องบอกทางนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆ กูไปหาเองที่บ้าน
โห เก่งจัง รู้ทางด้วย
วันรุ่งขึ้นตามนัด ปู่สินก็มาถึงบ้านน้องฝ้ายจริง ๆ มาพร้อมกับลูกชาย ชื่อพี่กรณ์อายุประมาณ สี่สิบ กว่าๆท่าทางขึงขัง ดูน่าจะเก่งเหมือนพ่อ
พอมาถึงก็ไปที่ตึกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เตรียมเครื่องเซ่นเล็กน้อย แล้วก็พากันไปที่ตึกแถวเจ้าปัญหาเลย
ขึ้นไปที่ชั้นสองห้องนั้นเลย
ครับ ปู่สินเดินนำขึ้นไป นั่งขัดสมาธิลงกลางห้อง เริ่มหลับตาบริกรรมคาถาไปเรื่อยๆ สักพัก ปู่สินก็เริ่มเอามือสองข้างกุมขมับตัวเอง เหมือนกำลังใช้สมาธิสื่อสาร หรือเอ่อต่อสู้กับอะไรบางอย่าง
แล้วก็เริ่มพูดออกมา
ใช่ พูดพึมพำเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังดุด่าใครบางคน กูบอกให้มึงไปดีๆ ทำไมมึงไม่ไป มึงยังหวงหาอะไรอะไรอยู่ที่นี่อีก รู้ไหมว่ามึงทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
เหมือนกำลังไล่วิญญาณ
ครับ ถ้าคอกไล่อยู่สักพัก แต่ดูเหมือนว่าพลังวิญญาณตนนั้นจะแข็งแกร่งมาก
เกิดอะไรขึ้นคะ
จู่ๆร่างปู่สินก็เหมือนถูกกระแทกอย่างแรงจนหงายหลัง ศีรษะฟาดพื้นดังปัก
ฮะ ปู่สินเป็นอะไรไหมคะ
นิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่ง พอฟื้นขึ้นมาก็ส่ายหน้า บอก กูเอาไม่อยู่แล้วโว้ย แรงมันเยอะเกินไปจริง
อ้าว แล้วทำไงต่อคะ
ๆ คราวนี้เลยต้องเป็นหน้าที่ของพี่กรณ์ลูกชายปู่สินเข้ามาทำพิธีต่อ
พี่กรณ์ทำได้เหรอคะ
พี่กรณ์ก็เริ่มบริกรรมคาถา แล้วก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน คือเหมือนมีการต่อสู้กันทางพลังจิต พี่กรณ์มีอาการเหมือนคนโดนผีเข้าเลย
อาการเป็นยังไงคะ
ทั้งตบหน้าตัวเอง ขยำผมตัวเอง พูดจาด่าทอด้วยเสียงที่เปลี่ยนไป แต่สุดท้ายด้วยวิชาอาคมที่แก่กล้า หรือพลังที่มากกว่า พี่กรณ์ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ กดวิญญาณนั้นไว้ได้สำเร็จ
โห เก่งจังเลยค่ะ
แล้วพี่กรณ์ก็หันมาบอกน้องฝ้ายกับแม่ เหมือนเดิมเลย ให้เตรียมรถกระบะอีกครั้ง จะทำพิธีเชิญวิญญาณขึ้นรถ แล้วจะขับพาไปปล่อยที่ไกลมากๆอีกที
แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมว่าห้ามตามไปดู
ใช่ครับ ห้ามตามไปเด็ดขาด
แล้วปู่สินกับพี่กรณ์ก็ขับรถออกไป
ครับ หายไปนานพอสมควร แล้วก็ขับรถกลับมา
คราวนี้สำเร็จไหมคะ
ปู่ศิลป์เล่าว่า คราวนี้ได้พาวิญญาณไปปล่อยไว้ที่ ทางสามแพร่งแห่งหนึ่ง ไกลออกไปมากแล้ว
แล้ววิญญาณจะกลับมาอีกไหมคะ
ปู่ศิลป์บอกว่า ตอนทำพิธีเชิญไป ปู่โสมหรือเจ้าที่ที่นั่น บอกกับปู่ศิลป์ว่า อนุญาตให้อยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะตามแรงกรรมของลุงเข้มแล้ว ถึงจะไล่ไปไกลแค่ไหน สุดท้ายวิญญาณก็ต้องกลับมาผูกคอตายซ้ำๆที่ห้องเดิม ในช่วงเวลาเดิม คือประมาณห้าทุ่มถึงตีหนึ่งของทุกคืนอยู่ดี
เป็นกรรมที่ต้องชดใช้ไปเรื่อยๆหรอคะ
ใช่ครับ ปู่ศิลป์บอกแบบนั้น
โห ฟังแล้วน่ากลัวจังเลย
แต่ก่อนที่ปู่ศิลป์กับพี่กรณ์จะกลับ ปู่ศิลป์ก็หันมาถามคำถามหนึ่งกับทุกคน
ถามว่าอะไรคะ
ถามว่าแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย พวกมึงมีใครเคยขึ้นไปดูบนชั้นสามกันบ้างหรือยังวะ
ชั้นสาม ชั้นที่ต่อเติมขึ้นไปน่ะหรอคะ
ใช่ครับ คำถามนี้ทำเอาทุกคนนิ่งอึ้งไปเลย เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องวุ่นวายมา ทุกคนก็สนแต่ชั้นสองที่เกิดเหตุ ไม่มีใครนึกถึง หรืออยากจะขึ้นไปดูชั้นสามเลย ลืมไปสนิท
จริงด้วย ลืมไปเลยจริงๆค่ะ
ปู่ศิลป์เลยบอก งั้นพากูขึ้นไปดูหน่อยสิ ทุกคนก็เลยต้องตามปู่ศิลป์ปีนบันไดเหล็กเสริมขึ้นไปชั้นสาม
พอเปิดประตูเข้าไปเจออะไรคะ
สิ่งที่ทุกคนเจอแล้วต้องตกตะลึงก็คือ ไก่ชนสองตัวถูกขังอยู่ในสุ่มไก่แยกกัน
ไก่ชนมาอยู่บนนั้นได้ยังไงคะ
สภาพมันดูอิดโรย หิวโซ ขาดน้ำ ขนหลุดรุ่ย ใกล้จะตายเต็มที ถูกทิ้งไว้บนนั้นโดยไม่มีใครดูแลเลย
โถ น่าสงสารจัง แล้วเป็นไก่ของใครคะ
น้องฝ้ายเห็นแล้วก็ทั้งสงสารทั้งโมโห รีบโทรไปหาภรรยาลุงเข้มทันทีต่อว่าไปชุดใหญ่เลย
แล้วภรรยาแกว่าไงคะ
ภรรยาแกก็ตอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งบอกว่า ก็ไก่สองตัวนั้นมันเป็นของรักของหวงของพี่เข้มเขาน่ะ เวลาแกเครียดเครียดอารมณ์ไม่ดี แกชอบหนีขึ้นไปอยู่เงียบๆเล่นกับไก่บนนั้น พวกฉันไม่กล้าไปยุ่ง กลัวแกอาละวาด
อ๋อ เป็นของรักของลุงเข้ม
แล้วพอแกตายไปพวกฉันก็ยิ่งไม่กล้าเอาไก่ไปไหน กลัวแกจะหวง เลยจำใจต้องปล่อยมันทิ้งไว้บนนั้นแหละ
อืม นี่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญอีกอย่างที่ทำให้วิญญาณแกยังผูกพันไม่ยอมไปไหนง่ายๆ เพราะห่วงไก่ชนนี่เอง
ใช่ครับ นอกจากจะตายผิดปกติแล้ว ยังมีความหวงหาอะไรในไก่ชนสุดที่รัก ที่ถูกทิ้งอยู่บนชั้นสามอีกด้วย
โอ้ เรื่องซับซ้อนจริงๆนะคะ แล้วหลังจากทำพิธีกับปู่ศิลป์เรื่องราวสงบลงไหมคะ
ก็ เอ่อ ดูเหมือนจะสงบลงไปบ้าง แต่ด้วยคำพูดของปู่ศิลป์ที่ว่าวิญญาณต้องกลับมาตายซ้ำๆ บวกกับเรื่องความเฮี้ยนต่างๆ ทั้งศพยิ้ม เสียงหลอน เงาคนวิ่ง
ก็ทำให้ไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปยุ่งอีกเลยสิคะ
ใช่ครับ ไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปยุ่งกับตึกแถวห้องนั้นอีกเลย
แล้วปัจจุบันตึกหลังนั้นเป็นยังไงคะ
ก็ยังเป็นของน้องฝ้ายอยู่ครับ แต่ถูกปิดตาย ปล่อยทิ้งร้าง ไม่ได้ติดป้ายขายหรือให้เช่าอีกต่อไป
ปิดสนิทเลย
ใช่ครับ ประตูหน้าต่างปิดสนิท ฝุ่นจับหนาเตอะ ผ่านมาเกือบ สาม ปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ลุงเข้มเสียชีวิต ก็ยังไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้แถวนั้นอีกเลย
โห เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็น่าสงสารปนๆกันไปนะคะ
ครับผม
สำหรับคืนนี้เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ